ไหม
ไม่เชื่อ
อ่าเห็นไหมไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อตบไปสามรอบแล้วพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครบแล้ว เออ ถ้า ถ้าไม่กินเหล้าชีวิตจะดีกว่านี้ไหม
จ้ะชีวิตจะดีอย่างไปรุ่งเรืองเหมือนเท่ากัน
อืมเห็นไหม
ทุกวัน
รู้ไหมว่าผิด ไปอยู่กับเพื่อนกินกับเหล้าแต่ทิ้งเมียป๋าเมียไว้ เงินทองก็ไปใช้อย่างอื่น แล้วพอ ไม่มีอะไรก็มีใครไหนเพื่อนอยู่ไหนใช่ไหม
จ้ะ
เพื่อนกินเหล้ามีมีเยอะใช่ไหม
โอ้ยมีเยอะหลวงพ่อ เพื่อนกินเหล้า
แต่ที่เพื่อนที่จะอยู่กับเราจริงๆไม่มี
จ้ะ
เนี่ยเมาเสร็จกลับมาหาเมียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบอีกทีเดี๋ยว ฟังแล้วฉิว มีเงินมาก็กินเหล้าหมด
จ้ะไปทำงานกินเหล้าหมด ให้เมียจ้ะ
ทุก ทุกแล้วโยมไปเอาเขามาทำไมเป็นสามีตอนแรก
ตอนแรกก็พ่อแม่ให้เอาก็เอา
อ๋อพ่อแม่เลือกให้
จ้ะ
ก็เลยเอาเป็นผัวเป็นไป
จ้ะ จ้ะ
ไม่ได้ชอบเองเหรอ
ไม่หลวงพ่อพ่อแม่ให้เอาเอาไป
แล้วอยู่ไปอยู่มารักกันไหม
รัก
ชอบ
เอาแล้วก็รัก
แล้ว พอแต่งมาตอนนั้นเมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่เมา
ยังดีอยู่
จ้ะ
แล้วมันไปเมาตอนไหน
เมาตอนมีลูก
อ๋อ
หลวงพ่อ
พอเราไม่สวยไม่สาวเหมือนเดิมมันเริ่มเมาแล้ว
จ้ะ
ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วมันเขี้ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยดูนั่งซึมนะเดี๋ยวนี้ เออ แล้ว ถ้ามีเงินใครเป็นคนดูแลเก็บ
แม่เองเก็บ
โยมนะ
จ้ะ
เออ ก็ได้ก็ไปโยมก็ยัง นั่งรถเข็นใช้มือโยกเหรอ
จ้ะนี่ลูก
ลูกชาย
ลูก
แล้วมีวิชาชีพอะไรไหมลูก
ไม่มีหลวงพ่อ
คิดไหมคิดจะทำอะไรไหม
คิดทำไอ้ ไอ้เต้หลวงพ่อ
คิดทำไว้หลวงพ่อ
เนี่ยคิดไหม ว่าอยากจะทำอะไรเป็นอาชีพเสริมเพื่อจะมีรายรับ
ได้ก็งกเชื่องก็งกหลวงพ่อ
เออ แขนก็งอกมือก็งอกเหรอ
จ้ะ
อ๋อง่อย
จ้ะ
เสียครั้งหนึ่งหลวงพ่อ
ฮะ
เสียครั้งหนึ่ง
อะไรนะเออ ซีกหนึ่งใช่ไหม เสียไปซีกหนึ่งใช่ไหม
ครับ ซี่หนึ่ง
แล้วโยมคิดเลยไหมว่าจะหาเงินยังไงคิดยังไงหรือว่า ใช้ชีวิตแค่แบบแบบนี้ไปวันวันหนึ่ง
ผมก็คิดไม่รู้ทำอะไร
คิดว่าทำอะไร มีฝีมืออะไรไหม
ไม่มีหลวงพ่อ
บางคนเขาวาดภาพบางคนเขาขายลอตเตอรี่บางคนเขาก็ยังเล่นเกมออนไลน์ขายของได้ส่ง มันก็ไม่ต้องใช้ร่างกายเยอะนะถ้าออนไลน์ ซื้อของมาไลฟ์ขายได้วันสักร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ยังดี
ไอ้กำก็เตหลวงพ่อเอ้ยนกติตู ตูซักตูไอ้กำเปิดเดลิงไอ้
หมายถึงว่ายังไงนะไม่มีความคิดเหรอหรือไงหรือไง
จ้ะ จ้ะ ไม่มีความคิดโทสักผมเปิดรันเองลิงหลวงพ่อ เน่าติคลูนลอยลอย
แล้วได้ใช้โทรศัพท์ไหมทุกวันนี้
ไม่ได้ใช้ ไม่มี
แล้วโยมเล่นโทรศัพท์ไหม
ไม่มี
ลูกชายไม่ได้เล่นนะ
จ้ะ
นี่ใกล้นั่งเป็นหุ่นยนต์ได้แล้วนะ
เกิดไอเตหลวง
เอาไขลานหน่อยเกลือเกลือเอาเลื่อนแล้วเลื่อนเอาไขเลื่อน เอาอย่างนี้เอาเงินให้ไปสามหมื่นไปให้โยมไว้สามหมื่น เอาเก็บไว้ใช้นะ สามหมื่นโยม
ขอบคุณหลวงตาหลวงตาให้รวยหลวงตาให้
อืม
ตกเกิดทานตัวทานตัวโอ้ยหลวงตา สุขสบายเลยหลวงตาเลย
นี่ภาษา ศรีสะเกษเหรอ ศรีสะเกษ
อย่าเงียบแต่เงียบหลวงตา สั่น
นี่ใบใบเท่าไหร่รู้ไหม
ล่ะ
ใบเท่าไหร่
ไว้เท่าไร ไว้หนึ่งพันหลวงพ่อ
หนึ่งพัน
อย่า
ว่ากันไปเอาเอาข้าวมาสิบลูกไป เอาข้าวกับข้าวมาเลยปลากระป๋องมาสองชุด
หลวงพ่อมวนหน่อยนะ
หัวหอมกระเทียมเอามาเยอะหน่อยหัวหอมกระเทียม
หลวงพ่อมวนหลุด
สระบุรี
สวัสดีจ้า
สระบุรีเป็นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี
จ้า
พระราชวัชรยานรังสี
จ้า
เป็นพระราชวัชรยานรังสี ข้าวสารข้าวหอม
จ้า
ถุง
จ้า
แล้วก็ เอาเอาหมูหยองมาสี่สี่ถุงเลยนะ เอามา
หลวงพ่อก็ความสุขความเย็นหลวงพ่อปุกบุกตมุกต่อหลวงพ่อ
สี่ถุงเอาไข่มาสองแพ็ค
สาธุ
เอากับข้าวเอาไข่มาสองแพ็คเลยมา มาม่ามาสองลังก็ได้ แต่มาม่าก็ค่อยกินอย่าจะกินเยอะนะเพราะมันมี
จ้า จ้า
กินแล้วต้องใส่ไข่จะมีบำรุง
จ้า
กินข้าวหมูหยอง เออ ว่าไปแล้วชีวิตคนเรา
ทุกข์นักหลวงพ่อ
มันมันบั้นปลายแล้วนี่
จ้า เพิ่นก็เหมือนตายหลวงพ่อ กัน เงียบก็เงียบเธอไอ้สมมา
หัดสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์เป็นไหม
สวดมนต์ไม่แปะไม่เป็นสวดมนต์วานเตไอ้
ไม่เป็น พุทโธเป็นไหม
พุทโธเป็นหลวงพ่อวานเตนะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
จ้ะ
ระลึก กำหนด
อ่านตรา หลวงพ่ออ้อยก็อันตะวันก็เพลกมุกเพลกรอยหลวงพ่อ
อ่านหนังสือได้ไหม
อ่านได้อยู่ปันเพลกนิดเอ้ยหลวงพ่อ
เออนิดหน่อย
จ้ะ
ก็เวลา หัดบริกรรมพุทโธนั่งดูลมหายใจลมเข้ารู้ออกรู้
จ้ะ จ้า
กำหนดอยู่ข้างในพุท
จ้า
โธ
จ้า
พุท
กำหนด
โธ
เจ้าเองลูกเอาจ้า
ให้พุทโธหมดไปกับลมหายใจเลยนะ
จ้า
ดูลมเข้ารู้ออกรู้พุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออกโธจนกว่าจิตสงบนั่นแหละ
จ้า จ้า
สงบแล้วก็วาง แล้วก็ฟังธรรมเอามาวิทยุมา มีเสื้อผ้ามีผ้าสิ้นมีเสื้อ
จ้า
เนี่ยเอา เอาดูกางเกงไซส์ผู้ชายด้วยนะไซส์ใหญ่หน่อย น่าจะเป็นสี่สิบสามแปดสี่สิบ นิยมอ่านหนังสือได้ไหม อ่านได้ไหม
อ่านไม่ได้หลวงพ่อ
อ่านไม่ออกครับ
อ่านไม่ออก นี่อ่านว่าไง
หลวงพ่อ หลวง อ่านแต่แต่เคยที่หลวงหลวงพ่อ
ฮะ แบมือ
จ้ะ
ฟังไปเรื่อยๆกันนะ
จ้ะ
ถ้าอยากฟังสวดมนต์ก็คืออยู่ที่เลขหนึ่ง
จ้ะ
เลขสองก็สวดมนต์เย็นเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าแค่นี้
จ้ะจ้ะ
นอกนี้ก็เทศ สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงเทศไปตลอด
จ้ะ
ถ้าเราไม่เลือกกดก็ฟังไปเรื่อยๆ
วงแจกกดลูกเอา
วิธีใช้ก็คือเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟพอเสียบไปก็จะชาร์จไปในตัวเปิดไปด้วยชาร์จไปด้วย พอหมดคืนหนึ่งถอดมาก็ยังมาเปิดได้ใช้เป็นสองระบบเสียบไฟก็ได้ไม่เสียบก็ได้ถ้าชาร์จเต็มแล้วนะ เวลาวิธีเปิดแค่นี้เปิด
จ้ะ
เนี่ย
อะระหังสัม
นี่เปิด นี่ปิด
จ้ะ
แค่นี้นี่เปิดอ่า
จ้ะ
กันที่หนึ่งสวดมนต์เช้ากันที่สองสวดมนต์เย็นนอกนี้เทศ ทีนี้จะเลือกกันเทศกันไหนก็กดเอาหนึ่งศูนย์ ถึงเก้าเก้า
โย โส
หรือหลักร้อย
ภะคะวา
หนึ่งร้อยถึงสามแปดเจ็ด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หมดแค่นี้ เนี่ยเสียงหลวงพ่อสวดเอง
จ้ะ
โต เยนะภะคะวะตา
ภะคะวะตา
ธัมโม
สวดไปทุกวันใจสบาย
สุ ปฏิปันโน
ยาสะภะคะวะโต
ยั สสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อ้าวทีนี้ฟังเทศ
จ้ะ
ตั้งแต่เลขสามไป
จ้ะ
กดเลขสามก็เทศทีนี้เทศยาวไปเลย
จ้ะ
ยาวไปเป็นร้อยชั่วโมงเลย
ก็ ได้เวลา
เนี่ย